วันนี้ก่อนจะแพ็คแมสผ้าทอมือนะคะเอดก็จะถ่ายทำให้เพื่อนๆดูลายใกล้ๆนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นแมสท,ที่ลูกค้าสั่งแล้วนะคะอันนี้จะเป็นผ้าทอมือที่ช่องรักสมณ์ส่งมาให้เอนะคะแต่ว่าอันนี้ก็เอดเตรียมแพ็คเตรียมส่งแล้วนะคะก็คืออยากจะให้ เพื่อนๆพี่น้องดูนะคะว่าแม็ดเนี่ยมันมีลายอะไรบ้างนะคะอันนี้จะเป็นสีกลมนะคะจะมีลายข้าวหลามตัดนะคะแล้วกอ็อีกลายนึงนะคะแต่ก็จะเป็นสีกลมทั้งหมดนะคะอันนี้ลูกค้าสั่งไปเป็นประมาณ20่สิกว่าชุดนะคะทุกคนสำหรับผ้าทอมือนะคะมันจะเป็นผ้าเนื้อเนิยมนะคะใส่สบาย ไม่ร้อนนะคะไม่อึดอัดด้วยนะคะสำหรับเพื่อเพื่อนคนไหนสนใจก็ทักไลน์ i d s มาได้นะคะเอ s แค่อยากให้ดูแบบลายใกล้ๆนะคะว่าเป็นยังไง เพราะว่าในอนาคตต่อไปข้างหน้าหรือวันต่อ,ตอไปเราก็ต้องใส่นะคะแมสผ้าปิดจมูกอะค่ะถ้าเราใช้แบบผ้ามันก็จะประหยัดกว่าซื้อแบบกล่องใช้แล้วทิ้งเลยนะคะอันนี้มันก็สามารถซักได้นะคะทุกคนอันนี้ให้ดูสีสันนะคะ เราจะมาแกล้กันเลยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เอจะพาเพื่อนๆ ไปส่งแมสนะคะซึ่งเป็นแมสผ้าทอเมือนะคะที่เอสแพ็คแล้วนะคะทุกคนก็จะเป็นเหมือนที่เอสใส่นะคะแมสตัวนี้คือลูกค้าจะสั่งไว้ประมาณสองหลนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปส่งแมสกันนะคะก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะออกมานอกสถานที่นิดนึงนะคะเรากล้จะถึงแลวค่ะอันนี้ก็จะถึงที่ทำการนะเดี๋ยวเราจะไปตรงแมทกันนะคะ matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's fine. When you came to me, I knew it's you, yeah. He thought me now, จะมาส่งหน่วยนะคะวันนี้ก็ส่งแมสไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ